รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
All Around Tech เปลี่ยนโลกใบใหม่ด้วยเทคโนโลยีอัจฉริยะ ช่วง Text Update
Text Update ประจำสัปดาห์นี้ Apple Maps เปิดให้ข้อมูลคำแนะนำการเดินทางในสนามบินช่วงวิกฤต Covid -19 ในช่วงที่ยังต้องเฝ้าระวังการระบาดของไวรัส Covid -19 ทาง Apple ก็ได้ให้ความสำคัญและพัฒนาฟีเจอร์ ที่ช่วยแนะนำข้อมูลให้กับผู้เดินทางในสนามบิน ในแอปของ Apple Maps เพื่อเป็นการป้องกันการติดเชื้อและเดินทางได้อย่างปลอดภัย Apple Maps จะเริ่มแสดงคำแนะนำการเดินทางในสนามบินช่วงวิกฤต Covid -19 ผู้เดินทางที่ใช้ iPhone iPad หรือว่า Mac สามารถเข้าถึงข้อกำหนดด้านสาธารณสุขของสนามบินในพื้นที่ได้อย่างง่ายดาย เช่นการสวมหน้ากากอนามัย การตรวจสุขภาพหรือว่าการตรวจคัดกรอง และแนวทางการกักตัว แอปแผนที่ใช้ข้อมูลที่ได้รับจากสภาสมาคมท่าอากาศยานระหว่างประเทศ เพื่อแสดงมาตรการด้านสาธารณสุขในช่วงวิกฤต Covid -19 ในสนามบินกว่า 300 แห่งทั่วโลก ผู้ใช้สามารถค้นหาสนามบินใน Apple Map และดูหน้าเว็บของ Covid -19 หรือว่าข้อกำหนดในพื้นที่ของสนามบินสำหรับผู้โดยสารได้ ผู้ใช้สามารถแตะที่ไอคอนสนามบินในแผนที่ เพื่อเป็นการดูข้อมูลแนวทางปฏิบัติเกี่ยวกับการป้องกัน Covid -19 ได้เลย ส่วนในประเทศไทยนั้นคุณสามารถดูคำแนะนำสำหรับสนามบินสุวรรณภูมิ ดอนเมือง เชียงใหม่ เชียงราย ภูเก็ต หาดใหญ่ และอู่ตะเภาได้ และนี่ก็เป็นความพยายามของ Apple ในการช่วยให้ผู้ใช้รับมือกับช่วงวิกฤตโรคระบาดได้ดียิ่งขึ้น และช่วยป้องกันการแพร่ระบาดของ Covid -19 ใครที่เดินทางในช่วงนี้ก็สามารถเปิดดูคำแนะนำกันได้เลย Apple Update แอปแผนที่ Apple Maps ให้แสดงจุดให้บริการฉีดวัคซีน Covid -19 ในประเทศสหรัฐอเมริกา และแสดงจุดทดสอบผล Covid -19 ในบางประเทศ รวมถึงไทยด้วยเพื่อให้ผู้คนสามารถค้นหาสถานที่ในการรับบริการได้สะดวกมากยิ่งขึ้น ฟีเจอร์การแสดงจุดรับวัคซีนนี้เปิดใช้งานในประเทศสหรัฐอเมริกาเท่านั้น ซึ่งการทำงานร่วมกับ Siri ด้วย ผู้ใช้สามารถเรียก Siri และถามว่าฉันสามารถรับวัคซีน Covid -19 ที่ไหนได้บ้าง แผนที่ก็จะมีการแนะนำจุดใกล้เคียงให้ทราบข้อมูลสถานที่ฉีดวัคซีนที่นำมาแสดงใน Apple Maps นี้ เป็นข้อมูลจาก Vaccine Finder ที่เป็นบริการข้อมูลออนไลน์จาก Boston Children's Hospital ฟีเจอร์การแสดงจุดรับวัคซีนนี้เปิดใช้งานในประเทศสหรัฐอเมริกาเท่านั้น ซึ่งทำงานร่วมกับ Siri ด้วย ผู้ใช้สามารถเรียก Siri และถามว่าฉันสามารถรับวัคซีน Covid -19 ได้ที่ไหนบ้าง แผนที่ก็จะมีการแนะนำจุดใกล้เคียงให้ทราบ ข้อมูลสถานที่ฉีดวัคซีนที่นำมาแสดงใน Apple Maps นี้เป็นข้อมูลจาก Vaccine Finder ที่เป็นบริการข้อมูลออนไลน์จาก Boston Children's Hospital ซึ่งมีข้อมูลสถานที่ฉีดวัคซีนมากถึง 20,000 แห่ง และมีแผนจะเพิ่มเติมอีกหลาย ๆ จุดในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า ส่วนการแสดงจุดทดสอบหรือจุดตรวจ Covid -19 นั้นเปิดใช้ในประเทศไทย ออสเตรเลีย แคนาดา ฝรั่งเศส เยอรมนี ญี่ปุ่น เนเธอร์แลนด์ นิวซีแลนด์ โปรตุเกส สิงคโปร์ ไต้หวัน และสหรัฐอเมริกา เพื่อให้ผู้ใช้สามารถดูเส้นทางและข้อมูลเกี่ยวกับจุดตรวจได้ง่ายขึ้น
สวัสดีครับ ผมวรากรกติกาวงศ์ วันนี้พบกับรายการ All Around Tech เปลี่ยนโลกใบใหม่ด้วยเทคโนโลยีอัจฉริยะ Tech Topic วันนี้พบกับ เทคโนโลยี 5G กับการผลิตอุปกรณ์ป้องกัน Covid -19
ช่วง Tech Topic สนับสนุนโดย
วันนี้ในช่วงของ Tech Topic เราจะพาท่านผู้ชมมาพบกับ วิธีการ ผลิตอุปกรณ์ป้องกัน Covid -19 ด้วยชุด PPE ในช่วง Covid -19 ที่ผ่านมาครับ เราพบกับการขาดแคลนของเครื่องมืออุปกรณ์ทางการแพทย์ค่อนข้างมาก ประเทศไทยเราในช่วงแรกเรายังไม่สามารถผลิตชุด PPE ได้ ในวันนี้ครับเรามีการผลิตชุด PPE โดยคนไทย เทคโนโลยีคนไทย ไม่ต้องพึ่งพาการนำเข้าจากต่างประเทศ ในช่วงถัดไปเดี๋ยวเรามาคุยกันครับว่าชุด PPE มีกระบวนการผลิตอย่างไร ใช้งานอย่างไร มีความปลอดภัยแค่ไหน พบกันครับ
Tech Review ดีแบบนี้ไม่มีไม่ได้แล้ว วันนี้นะคะ โอขอนำเสนอนี่เลย เครื่องวัดความดันแบบอัตโนมัติค่ะ ซึ่งสามารถเชื่อมต่อข้อมูลผ่านสมาร์ทโฟนของคุณ ทั้งในระบบ iOS และ Android ได้อย่างง่ายดายคุณสามารถตรวจสอบข้อมูลได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ ว้าว นี่เลยค่ะ เป็นเครื่องวัดความดันแบบต้นแขนรุ่นแรกของออมรอนกันเลยทีเดียวนะคะ สีแล้วก็ดีไซน์มีความทันสมัยเก๋กูดมากๆค่ะ ที่สำคัญสวยงามแล้วก็พกพาได้อย่างง่ายดาย เทคโนโลยีผ้าพันแขนแบบที่เรียกว่า IntelliLab ผ้าพันแขนแบบรอบทิศทาง คลายความกังวลเรื่องของการใส่ผ้าพันแขนที่ผิด IntelliLab สามารถสวมใส่ง่ายและวัดได้รอบทิศทางด้วยนะจ๊ะ เทคโนโลยีเชื่อมต่อกับบลูทูธแอปพลิเคชัน Omron Connect เพื่อที่ตัวคุณเนี่ยจะได้ดูเทรนด์สุขภาพของคุณได้อย่างใกล้ชิดตลอด 24 ชั่วโมง ที่สำคัญรุ่นนี้นะคะ ผลิตจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ วิธีการใช้ก็แสนจะง่ายง่ายเพียงแค่คุณใส่ผ้าพันแขนรอบทิศทางหรือว่าผ้าพันแขนแบบ IntelliLab ซึ่งมาพร้อมกับตัวเครื่อง กดปุ่ม Start เพื่อเริ่มการวัดความดันโลหิตของคุณ และเมื่อคุณวัดเสร็จแล้วนะจ๊ะ ก็ให้กดปิดเครื่อง และถอดผ้าพันแขนออกค่ะ เห็นไหมคะ ว่าแสนจะง่ายดายจริง ๆ เลย และคุณสามารถดูข้อมูลความดันผ่านทางแอปพลิเคชันของ Omron Connect ได้เลยทันทีนะจ๊ะ ที่สำคัญเนี่ย คุณสามารถใช้ฟังก์ชัน BP Diary ในการดูข้อมูลความดันของคุณแบบเชิงลึกได้อีกด้วย โอ้โห ว้าวเก๋กูด แบบนี้มีกันหรือยังเอ่ย ใครสนใจก็อย่าลืมไป CF ได้ ตามที่อยู่ที่อยู่หน้าจอนี้เลยนะจ๊ะ แนะนำขอบอกว่ามันดีรสจริง ๆ ค่ะ
ของคุณที่อยู่ด้านซ้ายนะครับคือคลาส6คือ max แล้วครับส่วนของคุณที่อยู่ด้านขวานะครับอันนี้เป็นคลาส5นะครับซึ่งถ้าดูตะเข็บนะครับอาจจะดูเหมือนการเย็บทั่วไปแต่ถ้าดูดีๆเข้าไปใกล้ๆเนี่ยจะเห็นว่าการทำตะเข็บเนี่ยเป็นกระบวนการที่เรียกว่าอัลตราโซนิกทำให้กำเนิดความร้อนนะครับแล้วทำให้มันติดกันแปลว่ามันเลยไม่มีอากาศไม่มี
ครับ
gap พอไม่มี gap มันก็เลยทำให้ไวรัสเข้าไปไม่ได้ นะครับกระบวนการพวกนี้โรงงานทั่วไปจะทำไม่ได้เพราะไม่มีอุปกรณ์เครื่องมือหรือโน้ตฮาว
ช่วง Tech Talk สนับสนุนโดย
ในช่วงการแพร่ระบาดของ Covid -19 นะครับเรื่องของอุปกรณ์ทางการแพทย์หลากหลายประเภทนะครับถือว่าขาดแคลนทีเดียวนะครับจะดีขนาดไหนถ้าหากว่าบ้านเรานั้นสามารถที่จะผลิตอุปกรณ์การแพทย์เหล่านี้และวันนี้ครับเราจะมาพูดคุยถึงเรื่องของการผลิตอุปกรณ์ทางการแพทย์เหล่านี้นะครับในบ้านของเราแต่ที่เซอร์ไพรส์มากกว่านั้นเขาบอกกระบวนการผลิตนั้นมีประสิทธิภาพสูงขึ้นเพราะว่าใช้เทคโนโลยี 5G เข้ามาเกี่ยวข้องท่านแน่หลายคนตั้งคำถาม 5G เกี่ยวข้องอะไรกับกระบวนการผลิตสินค้าเหล่านี้กันบ้างวันนี้อยู่กับเรา2ท่านเลยนะครับจากบริษัทนะครับ VT Garment นะครับท่านแรกครับคุณชลัมพลโลธารักษ์พงศ์กรรมการผู้จัดการของบริษัท VT Garment ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วก็อีกท่านหนึ่งเลยนะครับเป็น Project Director นะครับคุณชโลธรโลธารักษ์พงศ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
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 ก็ขออนุญาตเรียกชื่อเล่นแล้วกันนะครับคุณปลาฉลามคุณปลาวานนะครับวันนี้เองจะเห็นว่าผมกับดร.วิทย์แต่งตัวกันแปลกประหลาดมากเลยนะครับมีชุด PPE 2 ชุดเลย
ดูปกป้องพี่ดูปลอดภัยมากเลยนะฮะ
ใช่ครับมาเต็มยศเลยครับวันนี้อยากให้คุณปลาวานแนะนำชุดที่ผมใส่แล้วก็ที่ดร.วิทย์ใส่นิดนึงครับมันแตกต่างกันยังไงครับ
ได้เลยครับก็ผลิตภัณฑ์ด้านซ้ายมือนี้นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่าชุดหมีหรือ coverall นะครับผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยจะครอบคลุมตั้งแต่หมวกจนถึงข้อเท้าครับ
ครับ
นะครับส่วนผลิตภัณฑ์ฝั่งนู้นนะฮะจะเป็นชุดกาวครับชุดกาวเนี่ยจะตั้งแต่คอจนถึงเข่าครับ
อ๋อ
อ่าฮะ
นะฮะคือการป้องกันจะไม่เท่ากันนะครับ
นะครับทีนี้ต้องถามก่อนนะครับ PPE เนี่ยแต่ก่อนเราคิดว่าต้อง import เท่านั้นกระบวนการคงยากเอาข้อแรกก่อนมันคืออะไรมันเป็นที่ต้องการเยอะและมันผลิตยังไงกระบวนการเขาเป็นยังไงบ้างครับ
PPE นะครับย่อมาจาก Personal Protective Equipment นะครับก็คือ PPE นั่นเอง การผลิต PPE เนี่ยจะต้องได้รับมาจากโรงงานที่ได้รับ ISO กระบวนการผลิตของเครื่องมือแพทย์นะครับซึ่ง ISO ตัวนั้นคือ ISO 13485 นะครับการจะผลิตได้เนี่ยจะต้องมีกระบวนการผลิต ที่ได้รับมาตรฐานนะครับมีการสามารถ trace กลับได้ว่าผลิตภัณฑ์นี้มาจากผ้าล็อตไหนวัตถุดิบมาจากไหนนะครับแล้วก็ trace ได้ทั้งกระบวนการผลิตตั้งแต่แรกถึงจบนะครับ
ครับ คือ13485เนี่ยเป็นมาตรฐานที่เกี่ยวข้องกับอุปกรณ์ทางการแพทย์ใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดเป็นอุตสาหกรรมทั่วๆไปก็จะเป็นพวก
ถูกต้องครับเป็นมาตรฐาน ครับ
9,000
ถูกต้องครับ
ครับผม
13485 เป็นเรื่องกระบวนการครับเป็นกรรมวิธีการผลิตเป็นกระบวนการการผลิตเครื่องมือแพทย์นะครับ
อืม
อ๋อครับ
ส่วนอีกแบบหนึ่งก็คือมีเรื่องของการ cert ของผลิตภัณฑ์
อืม
ครับ
นะครับซึ่ง
อืม
cert ผลิตภัณฑ์เนี่ยจะเขาเรียกว่า CE mark การ cert เนี่ยจะต้องส่งไปห้องแลบในยุโรปเท่านั้นในการ cert ไม่สามารถที่จะส่งในประเทศอื่นและได้รับการ
ครับ
cert ได้นะครับ
อืม
ซึ่งผลิตภัณฑ์ของเราทั้งสองท่านที่ใส่อยู่เนี่ย
ครับ
มั่นใจได้นะครับว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับ CE ทั้งคู่นะครับ
อืม
อ๋อ
ซึ่งผมขอยกตัวอย่างว่าการ test เนี่ยมันต้อง test ประมาณ 20-30 ข้อเลย
อืม
นะครับและการ test ที่สำคัญข้อหนึ่งที่เกี่ยวกับ Covid เนี่ยก็คือ EN 14126 นะครับซึ่งการ
ครับ
test ตัวนี้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ได้รับการ test โดยการเอาไวรัสที่ตัวเล็กกว่า Covid เนี่ย4เท่า
อ่าฮะ
นะครับเขาเรียกว่า bacteriophage นะครับเขาจะเอาผ่านผ้าดูว่าผ้าเนี่ยมันกัดมันจะและตะเข็บด้วยนะครับ
ครับ
สามารถกัน Covid ได้ไหมก็คือ Covid ต้องไม่ผ่าน
ครับ
นะครับซึ่งผลออกมาก็คือเขาจะแบ่งเป็นคลาสครับตั้งแต่คลาส1ถึงคลาส6 คลาส6คือดีสุด
อืม
ครับ
นะครับของคุณที่อยู่ด้านซ้ายนะครับคือคลาส6คือ max แล้วครับ
โอ้โ
อื
ส่วนของคุณที่อยู่
ม
ห
ด้านขวานะครับอันนี้เป็นคลาส5นะครับซึ่งถ้าดูตะเข็บนะครับอาจจะดูเหมือนการเย็บทั่วไป
อืม ครับ
แต่ถ้าดูดีๆเข้าไปใกล้ๆเนี่ยจะเห็นว่าการทำตะเข็บเนี่ยเป็นกระบวนการที่เรียกว่าอัลตราโซนิกทำให้กำเนิดความร้อนนะครับแล้วทำให้มันติดกันแปลว่ามันเลยไม่มีอากาศไม่มีแก๊ส
อืม
พอไม่มีแก๊สมันก็เลยทำให้ไวรัสเข้าไปไม่ได้
อื
อ่า
นะครับกระบวนการพวกนี้โรงงานทั่วไปจะทำไม่ได้เพราะไม่มีอุปกรณ์เครื่องมือหรือโน้ตฮาว
ม ครับ
อืม
ส่วน VT เราเองเนี่ยเราเปิดมา40 ปีแล้วครับ
อืม
ทำเสื้อสกีมา
ครับ
เสื้อสกีเนี่ยมันก็จะใช้กระบวนการผลิตคล้ายๆกันคือต้องกันน้ำไม่ให้น้ำเข้าแล้วต้องประกันเกือบตลอดชีวิต
ครับ ครับ
ครับ
นะครับไม่ใช่ประกันแค่แป๊บเดียว
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผลิตภัณฑ์เราก็เลยต่อยอดจากตรงนี้เป็นการ upskill ขึ้นมาทำผลิตภัณฑ์การแพทย์
อืม
อ๋อ
ประกอบกับการได้ CE ผลิตภัณฑ์
ครับ
คู่กับกระบวนการผลิตที่เป็น ISO
ครับ
13485 ทำให้เรามีความมั่นใจว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ย made in Thailand นะครับเราได้รับตาจากกรมอุตสาหกรรมนะครับสามารถที่จะบอกได้ว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยได้รับ
ครับ
cert ทั้งภายในและก็ต่างประเทศนะครับ
ครับ
อืม
อืม
ก่อนหน้านี้เราเคยได้ยินนะครับว่า PPE เนี่ยเราต้องนำเข้าแล้วเราเชื่อว่าเราทำไม่ได้ต้องถามทั้งคู่เลยนะครับว่าแรงจูงใจที่คิดว่าเราอยาก diversify ธุรกิจของเราแล้วมาทำธุรกิจนี้และเริ่มต้นทำจนได้มาตรฐานนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ถ้าเราดูข่าวนะครับตอนที่โควิดระบาดใหม่ๆเนี่ยจะเห็นว่า ฮีโร่ของเราหรือคุณหมอเนี่ยหรือว่านางพยาบาลที่ต้องไปสู้กับ Covid เนี่ยจะต้องไปเอาเสื้อฝนมาใส่
เราเห็นภาพนี้นะเห็นภาพที่แพทย์พยาบาลหรือว่า
เห็นภาพนี้เยอะมาก
บุคลากรทางการแพทย์
หยิบฉวยอะไรได้ก็เอามาใช้
ใช่ครับหยิบฉวยอะไรก็เอามาใส่ดีเขาบอกด้วยคำพูดที่ว่ามีใส่ดีกว่าไม่มีเลย
ว่างั้นนะ
ครับ
นะครับเราก็เลยเป็นแรงบันดาลใจว่าเฮ้ยเรามีอุปกรณ์ในการผลิตครบแล้ว เราสามารถต่อยอดได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะผลิตภัณฑ์ที่ได้มาตรฐานอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญคือถ้าผลิตในเมืองไทย lead time มันสั้นกว่าถูกไหมครับว่า lead time ระหว่างการลงออเดอร์จนถึงส่งของเนี่ยมันลดลงจาก2เดือนจากของเมืองจีนเนี่ยไปเหลือแค่2อาทิตย์หรือ3อาทิตย์
โอ้โห
ทำให้ความเสี่ยงมันน้อยแล้วก็สามารถที่จะผลิตได้ใกล้กับตลาดมากขึ้นนะครับซึ่งอันนี้เทรนด์ตรงนี้มันไม่ได้เกิดแค่เมืองไทยอย่างเดียวนะครับในอเมริกาเองเนี่ยก็มีโรงงานหลายโรงงานที่เป็นโรงงานแต่ก่อนทำเครื่องจักรเย็บผ้าอย่างเช่นบริษัทชื่อ Merrell เนี่ยมีเป็น100 ปีแล้ว
ครับ
เขาก็หันมาผลิต PPE เลยนะครับ
ครับ
ถึงแม้ว่าต้นทุนเขาจะแพงกว่าเมืองจีนแต่เขาเชื่อว่าการผลิต onshore เนี่ยมันทำให้เขามี speed เข้ามาแข่งได้
โอเค
และสามารถที่สร้างความมั่นคงให้กับประเทศเขาได้แทนที่จะไปพึ่งต่างประเทศในการที่จะนำผลิตภัณฑ์มาปกป้องฮีโร่ของเรา
ครับ
นะครับ
เรียนถามคุณปาฉลางนิดนึงครับในส่วนของชุด
ครับ
PPE เนี่ยการตลาดในประเทศไทยตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อตอนนี้เราก็ได้มีการนำชุด PPE เนี่ยไป ให้กับไอ้บริษัท GPO นะครับก็ได้มีการ
ครับ
กรมเภสัช
ทัวร์กรมเภสัช
อ๋อ
อ๋อครับ
ครับผม
องค์การเภสัชกรรมเนี่ยนะ
เรามีการขายให้กับกรมเภสัชไปหลายแสนตัวแล้วครับนะครับ
ครับ ครับ
กำลังการผลิตเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
ก็เราผลิตได้เป็นล้านตัวต่อเดือน
เป็น
ครับ
นะครับเพราะกำลังการผลิตเรามีพออยู่นะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่ตอนนี้ที่เราทำอยู่นะครับก็มีรุ่นไทยสู้นะครับตัวนี้นะฮะ
ครับ
<laughs> ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ถือว่าดีมากเพราะว่าสองตัวนี้เป็น single use
ครับ
คือใช้ครั้งเดียวแล้ว
ใช้ครั้งเดียว
ครั้ง disposable ทิ้ง
ต้องทิ้งแต่ตัวนี้ เป็น reusable ก็คือสามารถใช้ได้20 ครั้ง
20 ครั้ง
นะครับซักคือใช้เสร็จแล้วต้องไปซักนะครับแล้วใช้ซ้ำได้ถึง20 ครั้ง
โอ้
พัฒนาเองโดยบริษัท
พัฒนาโดยกลุ่มคลัสเตอร์ของ medical ในประเทศไทยครับคือร่วมกันพัฒนาขึ้นมา
โอ้ครับ
ครับ
โรงงานผ้าในเมืองไทยนะครับตัดเย็บโดยคนไทยในหลายโรงงานมีทั้งหมด20 โรงงานครับที่ได้รับการคัดเลือก
ครับ
ครับ
นะครับนะฮะ
เพราะอะไรถึงบอกว่าใช้แค่20ครั้ง
20 ครั้งคือ minimum อยู่แล้วเพราะตอนที่ส่งไป test เนี่ย30-40เขาก็ลองมาแล้วว่ามันได้
อ่าฮะ อ๋อนั่นคือมินิมัม
นะครับซึ่งในเรื่องตัวนี้เขาก็จะมี cert ของอันนี้เป็นทางฝั่งอเมริกานะครับคือมันมีมาตรฐานอยู่2ตัวเมื่อกี้ที่ผมพูดเป็นฝั่งยุโรป
ครับ European
แต่ CE คือยุโรปแต่มาตรฐานอเมริกาเนี่ยจะแบ่งเสื้อ PPE ออกเป็น3ระดับคือ level 1 2 3 4 นะครับตัวนี้ก็คือถือเป็น
ครับ
level 2ครับนะครับก็ถือว่าเป็นระดับที่ว่าสำหรับดูแลคนไข้ผู้ป่วยเป็นระดับที่ใช้เยอะสุดนะครับ
อ่าฮะ
นะฮะซึ่งอันนี้ก็มีผลิตออกมาแล้ว แล้วก็มีการจำหน่ายผ่านทางกรมเภสัชครับ
ครับ
นะครับเป็นแบบใช้ซ้ำได้
ทีนี้ผมถามเรื่องของกระบวนการผลิตกันบ้างที่ผมเซอร์ไพรส์มากคือว่ากระบวนการผลิตในปัจจุบันบอกใช้เทคโนโลยี
ได้ครับ
5G เข้ามาเสริมประสิทธิภาพอยากให้เล่าตรงนี้สักนิดนะครับว่าการเอา
ครับ
5G มาอยู่กับ production process ทำอะไรบ้างครับ
อันนี้เรามีการใช้ conveyor system ที่เป็นระบบสายพานการผลิตที่มี RFID track นะครับสามารถ track ผลิตภัณฑ์ได้ว่าตอนนี้อยู่ในสถานะไหน แล้วก็ทำไปแล้วกี่ตัว
ครับ
ณเวลานี้และคุณภาพเป็นอย่างไรแบบ real time
อืม ครับ
คราวนี้ real time มีไว้เพื่ออะไร มีไว้เพื่อให้ action ไวครับ
อือฮึ
ถ้าคุณรู้ช้าคุณก็ action ช้าแต่ถ้า
ครับ
อ่าฮะ
คุณรู้ไวคุณก็สามารถจัดการปัญหาแล้วก็ทำให้ปัญหามันหยุด
ทันท่วงที
ทันท่วงที
เนี่ย
ครับ
นะครับโดยเฉพาะเครื่องมือแพทย์เนี่ยมันแน่นอนเรื่องของ margin of error มันน้อย เ
ครับ
ครับ
พราะเราต้องไปให้กับฮีโร่ของเรา
อ๋อ
ครับ
นะครับเพราะนั้นก็มีความสำคัญที่เราต้องควบคุมให้กระบวนการมันรัดกุมแล้วก็ได้มาตรฐานครับ
ฮะ อืม
ครับ
นะครับซึ่งทางก่อนจะได้ ISO 13485 มาได้เนี่ยก็ใช้เวลาแรมครึ่งปีนะครับกว่าจะได้มาได้นะครับเพราะมันใช้เวลาพอสมควรเลย
อืม
ครับ
ต้องปรับกระบวนการปรับพื้นที่การผลิต
ครับ
ให้จากการที่ผลิตเสื้อผ้าทั่วไปมาเป็นเสื้อผ้า
ครับ
PPE เนี่ยจะต้องมีสุขลักษณะที่ดี
อืม
ครับ
ในพื้นที่ทุกคนต้องใส่หมวกใส่ถุงใส่ต้องมีการล้างมือก่อนทุกใส่มีการเปลี่ยนใส่ชุด
ครับ
PPE เบื้องต้นก่อนที่จะเริ่มทำงานพนักงานทุกคนนะครับ
ครับ ท่านผู้ชมทางบ้านอาจจะคิดว่าเอ๊ะชุด PPE เนี่ยพวกเราใส่กันเนี่ยมันสามารถที่จะหาซื้อได้ตามท้องตลาดหรือว่ามีราคาอะไรเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ส่วนมากเนี่ยเราขายผ่านองค์กรเช่น GPO ครับก็คือเป็นหลักนะครับแต่สามารถที่จะเพราะมันไม่มีจุด
อือฮึ
เรียกว่าอะไรมันสามารถซื้อขายตรงๆกับบริษัทได้เช่นเดียวกันครับนะครับซึ่งเราของเราเองเนี่ยเราก็มียี่ห้อที่เราทำขึ้นมานะ
อืมอืมอืม ครับ
ครับ
ครับคือยี่ห้อ Silgard นะครับก็คือ Silgard Sil มาจาก
ซิลการ์ดเนี่ยนะอืม
silver ครับเพราะ
ครับ
silver เนี่ยถือเป็นวัสดุหนึ่งที่ได้รับการยอมรับว่ามีผลดีกับทางโควิดคือป้องกันโควิดได้เราก็เลยเอาคำว่า
ครับ
silver มาตอบคำว่า guard guard คือการป้องกัน Silgard ก็เลยเป็นชื่อแบรนด์ของเรา
ครับ
โอ
นะครับที่เราพัฒนาขึ้นมา
้
สำหรับ PPE ทุกตัวครับ
ครับแต่ผมเชื่อนะครับว่า VT Garment คงไม่ได้หยุดพัฒนาแต่เพียงแค่นี้ยิ่งถ้าเรามีเทคโนโลยีขึ้นแล้วด้วยถามคุณชโลธรครับว่าที่ผ่านมารวมถึง vision ในอนาคตเพราะเรามีกระบวนการผลิตเรื่องของ medical equipment ไปแล้วเนี่ยเราจะเดินหน้าอย่างไรบ้างครับ
ก็ในอนาคตเนี่ยผมมองว่าการผลิตตัวตรงนี้เนี่ยน่าจะมีการเพิ่ม ecosystem ในการผลิตนั่นก็คือไม่ใช่แค่เฉพาะตอนนี้เรานำเข้าผ้าจากเมืองนอกเพื่อมาผลิตตัว
อืม
PPE เราต้องการที่จะผลิตเองในประเทศ
อืม
แล้วทำให้ทุกอย่างมัน
ครับ
self sufficient เพื่อที่จะตอบโจทย์ของรัฐบาลว่าเราสามารถผลิตทุกอย่างในประเทศได้นะครับ
อืมอืม อืม
ใช่ครับเพราะจริงๆมันต่อยอดได้มันแต่เพียงแต่ว่าต้องมี
ครับ อืม
demand ให้มากพอเท่านั้นเองเพราะว่าไอ้ผลิตภัณฑ์ที่เป็น
ครับ
single use ที่ทั้งสองท่านใส่อยู่เนี่ยมันเป็นผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่า non woven
Non woven
นะครับก็คือเป็นผ้าที่เรียกว่า non woven
ครับ
ครับ
ซึ่งผ้า non woven เนี่ยเราเห็นทั่วไปเช่น ผ้าอ้อม
ครับ
ผ้าอ้อมก็เป็น non woven หรือแม้กระทั่งฟิลเตอร์ที่อยู่ในรถยนต์หรือว่าแอร์เนี่ยก็เป็น
ครับ
non woven
อืม
ซึ่งเมืองไทยมีฐานการผลิตที่ใหญ่พอสมควรและมีฐานการผลิตต้นน้ำด้วยก็คือเคมีที่ต้องเอาไปใช้
ครับ
อ๋อก็มันมาจากปิโตรเคมี
สำหรับ non woven ใช่ครับเพียงแต่ว่าถ้า
อนุพันธ์ปิโตรเคมี
demand มันมีมากพอนะครับมันก็จะมีเหตุมีผลในการที่จะลงทุนในการผลิต non woven ประเภทนี้ในประเทศไทยครับ
วัตถุดิบเป็นอะไรครับคุณประวาน
เป็นโพลีโพรพิลีนครับ
ครับ
โพลีโพรพิลีน
เป็นหนึ่งในเคมีหลักก็คือเป็นโพลีโพรพิลีนแล้วก็มีการ
ต้องนำเข้าใช่ไหมครับ
ต้องนำเข้าครับ
อืม
ในบ้านเรายังผลิต
ณตอนนี้
อันนี้รู้สึก
เองไม่ได้
ยังผลิตไม่ได้นะครับ
เป็นลามิเนตด้วย
ต้องมีการลามิเนตด้วยพลาสติกอีกตัวหนึ่งคือ
ครับ
PE ครับนะโพลีเอทิลีนนะครับซึ่ง
ครับ อืม
อืม
จะทำให้เป็นการตัวกันไม่ให้โควิดเข้านั่นเอง
กัน
อืม
นะครับ
เราพูดถึงเรื่อง medical ไปแล้ว ผมเชื่อว่าหลายๆท่านที่เป็นนักอุตสาหกรรมแล้วดูอยู่ตอนนี้จะบอกว่า 5G มันช่วยอะไรให้กับเราได้ และอยากให้ทั้งสองท่านพูดถึงเทคโนโลยี 5G ที่จะนำมาใช้ในกระบวนการผลิตครับว่านอกเหนือจากการผลิตของเราแล้วเนี่ยประโยชน์ของมันในกระบวนการผลิตทั่วๆไปนั้นมีอะไรบ้างครับ
คือ 5G เนี่ยมี potential ที่จะทำพวก machine connectivity ครับ
ที่เรียก IoT นี่ไหม
คือ ที่เรียกว่า IoT ครับ เพราะว่าการที่สามารถที่ทำให้
Internet of Things ครับ
machine กับระบบการผลิตมันสัมพันธ์กันโดยสมบูรณ์ได้เนี่ยจะทำให้เราสามารถผลิต
ครับ
small lot ได้
ครับ
อ๋อ small lot นะฮะ
นะครับ small lot หมายความว่าเราสามารถผลิตและเปลี่ยนแบบ
Customize ได้
ตอน customize
ครับ
ไม่ต้องทำเป็น
ได้
bulk ยักษ์
เป็นต้องทำเป็น bulk อย่างเพราะว่า
โอเค
machine มันสามารถที่จะ connect กันคุยกันแล้วก็สื่อสารกันนะครับนั่นคือสิ่งที่แอปพลิเคชันที่สามารถต่อยอดไปได้ในอนาคตนะครับซึ่งที่เป็นที่ทางเยอรมันเรียกว่า
ครับ ครับ ครับ
Industry 4.0 อะฮะ
ครับ
นะครับก็คือการที่เอา
อ๋อ
Machine Connectivity เนี่ยแหละมาใช้นะครับ
ครับ ให้เครื่องมันคุยกันให้เครื่องมันรู้จักกันสถานะของเครื่องเป็นยังไง
ถูกต้องครับ ใช่ครับ ซึ่งทาง VT เองเนี่ยก็มีเริ่มใช้แล้วก็คือเอาเทคโนโลยีของทางเยอรมันเนี่ยมาติดมันเหมือนกับ Magic Box นะฮะ
ครับ
ซึ่งเอา Magic Box เนี่ยมาติดตั้งกับเครื่องจักร
ครับ
รุ่นเก่าแต่ให้เครื่องจักรเนี่ยเป็นปากแล้วก็มาไอตัว box เนี่ยเป็นหูนะครับเพื่อให้มันคุยกันพอคุยกันเสร็จเนี่ยมันก็ plug in เข้าไปในโปรแกรม
ครับ
ซึ่งโปรแกรมเนี่ยสามารถมองให้เห็นสถานะของเครื่องจักรให้เครื่องจักรเสีย
ครับ
real time
ครับ
คือไม่จำเป็นต้องไปดูหน้างานก็สามารถดูจากมือถือดูจากแอปดูจากอะไรได้ว่าเครื่องจักรสถานะเป็นยังไง
ครับ
ครับ
เปลี่ยนแบบอยู่หรือเปล่าหรือกำลัง set up อยู่หรือว่ามีการซ่อมแซมนะครับแล้วผลผลิตเป็นอย่างไรเห็น real time หมดเลยครับ
นะครับผมขออนุญาตถามคุณชโลธรนิดหนึ่งนะ
ครับ
ครับ
ครับก่อนที่เวลาจะหมดตรงนี้หลายคนบอกว่าการนำมา 5G มาใช้มันคงแพงอ่ะ
อืม
ในส่วนนี้มองว่ามันคุ้มค่าการลงทุนมากน้อยขนาดไหนถ้าเทียบกับ cost กับสิ่งที่เราได้รับครับ
ผมว่าการที่จะ 5G เนี่ยจะทำให้การรับรู้ข้อมูลต่างๆเนี่ย in real time เนี่ยผมว่ามันเป็นข้อมูลที่สำคัญมากเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในการทำอะไรก็แล้วแต่เป็นอุตสาหกรรมเนี่ยก็คือเรื่องของ waste นะครับเรื่องของการ streamline process ความสูญเสียที่เกิดจาก process หนึ่งไปอีก process หนึ่งทั้งหมดเนี่ย 5G เนี่ยมันก็จะส่งข้อมูลมาให้เราดูได้เลยว่าเฮ้ย process ตัวนี้เนี่ยมันมีปัญหาอะไรมันต้องแก้ไขยังไงของเสีย ลดยังไงตอนนี้มีเท่าไหร่ ครับแล้วก็การ streamline ของ process นี่เป็น efficient สุดสูงสุดหรือยังนะครับตอนนี้ผมคิดว่ามันเป็น investment ที่คุ้มมากในการที่จะทำให้ efficiency ของเรามันสูงขึ้นนะครับ
จากประสบการณ์ที่เราทำนะฮะ
เรื่องคุณภาพ ครับ
เราลงทุนเรื่อง IoT อะไรก็ตามมันคืนภายใน1ปีอยู่แล้ว
อืม อืม
ครับ
นะครับความคุ้มค่ามันเห็นว่า
ครับ
ครับ
ทำไปแล้วถ้า vision เราเห็นในระดับ1ปีอ่ะมันคืนทุนอยู่แล้วนะครับ
ครับ
โอ้นะ
เยี่ยมเลยครับ
เขาเรียกว่า make smarter นะ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้วครับเรานำทั้งสองท่านมาสัมภาษณ์วันนี้ได้ความรู้มากเลยทีเดียวเกี่ยวกับการนำเอา 5G มาใช้ในกระบวนการผลิตนะครับกับชุด PPE นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับทั้งสองท่านนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ช่วง Text Question ประจำสัปดาห์นี้ ชุด PPE เสื้อคลุมแขนยาวสามารถใช้ซ้ำได้มากที่สุดกี่ครั้ง ระหว่าง A 10 ครั้ง หรือว่า B 20 ครั้งค่ะ ทราบคำตอบแล้วสามารถร่วมสนุกได้นะคะที่ Facebook Fanpage ของ All Around Tech ถ้าคุณเป็นผู้โชคดี คุณจะได้รับของรางวัลจากบริษัทออมรอนเฮลท์แคร์ประเทศไทยค่ะ
ตอนนี้ในเรื่องของ Covid -19 UVC กำลังดังเลยนะฮะ
ครับ ครับ
มันสามารถฆ่าเชื้อได้ไหมครับพี่ตี
มันสามารถฆ่าเชื้อโรคได้จริงฮะทุกชนิดทุกประเภทครับ เครื่องตัวนี้ใช้วิธีการเหนี่ยวนำด้วยระบบคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ผ่านตัวหลอดที่ไม่มีไส้หลอด มันให้กำลังไฟออกมาที่ 1,000 วัตต์ โดยที่ wavelength ที่ 254 เนี่ยจะเป็นตัวที่สามารถที่จะเข้าไปฆ่าเชื้อโรคถึงระดับโครงสร้างทางพันธุกรรมได้ด้วยตัวมันเองอยู่แล้วนะครับ
ทีนี้คำว่าถึงระดับพันธุกรรม
ครับ
มันแปลว่าอะไรครับพี่
มันคือการทำลายหรือว่าการฆ่าในระดับ DNA และ RNA ของตัว
โอ้
เชื้อโรคเลยครับ
ครับ
ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมฮะอ๋อ